น่าโทรมมากเลยน่าโทรมมากแต่น้ำมา ทำยังไงดี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อีฟเองนะคะเห็นว่าช่วงนี้หน้าโทรมมากๆเลยนะคะคือวันนี้ค่ะอีฟมี item เด็ดนะคะจะมาบอกทุกคนนะคะว่ามันมี item ที่ถูกและดีนะคะที่สามารถทำให้หน้าของเรานั้นกลับมาสดใสได้นะคะซึ่งอันนี้นะคะมีขายอยู่ตาม 7-Eleven ค่ะแบบไม่แพงนะคะแล้วก็ดีมากจริงๆค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันมากันที่ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะตัวนี้เป็น Namu Beauty Secret Aura Glow Collagen Snail Mask นะคะคือ1ซองเนี่ยสามารถใช้ได้2ครั้งนะคะมีล็อกบนกับล็อกล่างนะคะก็ตัวนี้ค่ะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะแล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนนะจริงๆแล้วว่าเขามีเป็นกล่องนะคะกล่องหนึ่งอ่ะมีอยู่6ซองนะคะซองหนึ่งไม่แพง39 บาทเองนะคะอีฟใช้ไปประมาณ 2-3 ซองแล้วล่ะ นี่เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะแล้วก็มาเขียนคิ้วแล้วก็ทาลิปกลอสนะคะเพื่อทำให้แบบหน้าดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นแบบว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะคะเหมือนอาซิมเลยนะคะอยู่บ้านตัวนี้เนี่ยเขาพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นมาร์คสูตรเข้มข้นค่ะแล้วก็ผสมเมือกหอยทากสูงถึง 22,000 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีเกล็ดทองคำผสมอยู่ด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นเนื้อมาร์คกันนะคะว่าเขาจะเป็นสีทองๆนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะมีคอลลาเจนเปปไทด์ด้วยนะคะใช้แล้วผิวก็จะ firm ขึ้นผิวกระชับนะคะผิวเนียนนุ่มเด้งแล้วก็ดูใสขึ้นเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะแล้วก็เขามีการวิจัยมาแล้วค่ะว่าเหมาะกับผิวของสาวเอเชียโดยเฉพาะค่ะ นี่นะเนื้อมาสก์ของเขาจะเป็นเข้มข้นมากๆแล้วก็เป็นสีทองๆนะคะ นี่นะคะตามคอนเซ็ปต์ของเขาเมือกหอยทากจะต้องยืดได้แบบนี้ โอเคกลับมาที่หน้าสดของเราเราก็จะมาร์กเลยนะคะอีจะมาร์กฝั่งนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่า มันเป็นยังไง เขาบอกว่าให้มาร์กค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะแล้วก็ไปล้างออก ตัวนี้ค่ะนอกจากเขาจะมีเมือกหอยทากนะคะมีสารคอลลาเจนเปปไทด์มีเกล็ดทองคำบริสุทธิ์แล้วนะคะเขายังมีสารสกัดจากชาขาวค่ะซึ่งเขาบอกว่ามันมาจากยอดอ่อนของใบชานะคะที่เป็นสาร antioxidant ค่ะก็คือจะช่วยป้องกันผิวนะคะไม่ให้เหี่ยวย่นแล้วก็ป้องกันผิวจากริ้วรอยต่างๆนะจ๊ะหน้าก็จะได้ตึงกระชับเนียนใส โอเคตอนนี้ใกล้ครบ10 นาทีแล้วค่ะเขาบอกว่า1ซองนะคะใช้ได้2ครั้งแล้วก็สัปดาห์หนึ่งนะคะให้ใช้ประมาณ 2-3 ครั้งได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะให้ใช้มือนะคะตบๆไปด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่าเจ้าตัวมาร์คเนี่ยจะได้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเวลาตบไปมันก็จะเป็นเมือกหอยทากอะแบบเป็นหนืดๆอะ โอเคตบเบาๆ กลับมาสู่ห้องส่งอีกครั้งนะคะคุณกิติคะตอนนี้ล้างหน้าแล้วนะคะขอซับหน้าแป๊บหนึ่งนี่ค่ะมาร์คแล้วเห็นเลยว่าแบบผิวดูนุ่มขึ้นนะคะดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะก็แบบชุ่มชื้นดีนะคะแล้วก็เวลาล้างแล้วเนี่ยหน้าก็ไม่ได้แห้งตึงนะแล้วก็แบบไม่ได้เป็นเมือกเมือกหรือว่าไม่ได้มีอะไรลื่นๆติดอยู่เลยนะคะอันนี้เมื่อกี้ล้างแค่น้ำเปล่านะถือว่าแบบโอเคเลยนะคะ แต่ที่ชอบนะคะคือตัวนี้เนี่ยมันไม่มีน้ำหอมมันกลิ่นมันไม่ฉุนนะเวลาอีฟใช้แล้วเนี่ยมันไม่รู้สึกแสบหน้านะคะเพราะอีฟจะชอบแพ้หรือระคายเคืองอะไรที่มันมีน้ำหอมเยอะๆอะ ต่อมาก็จะบำรุงผิวด้วย Namu Beauty Secret Aura Glow Collagen Snail Serum เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะก็คล้ายกับตัวมาร์คหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลสภาพมาเป็นเซรั่มนะคะ ก็เซรั่มตัวนี้เนี่ยเขาผสมเมือกหอยทาก 11,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แล้วก็มียอดอ่อนใบชาขาวเหมือนกันนะคะ คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันเลยก็จะช่วยทำให้ผิวดู firm กระชับนะคะ แล้วก็เต่งตึงขึ้นนะคะทำให้ผิวดูมีออร่านะคะ ตัวเซรั่มนะคะจะเหลวมากๆเลยนะจ๊ะตัวนี้ แล้วก็เหมือนกันค่ะ มันจะมีเกล็ดทองคำเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ เวลาใช้นะคะแล้วก็ทาไปได้เลย คือมันเหลวมากๆนะคะตัวนี้ แล้วเขาก็ให้ตบเบาๆนะคะ เพื่อที่ครีมจะได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น คือมันจะลื่นๆอ่ะ อันไหนที่มันเหลือนะคะ แล้วก็ป้ายแขนป้ายขาไว้นะคะ พอเซรั่มเขาซึมหมดแล้วนะคะ ไหนๆวันนี้เราก็ใช้เซตเมือกหอยทากเลยนะคะ อีฟก็จะทา BB ครีมนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ Namu Beauty Secret Aura Glow Collagen Snail BB Cream ค่ะ BB ครีมตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าปกปิดกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ช่วยแบบอำพรางริ้วรอยได้นะจ๊ะ อันนี้ค่ะเขาก็มีผสมสารกันแดดนะคะ SPF 30 PA บวกๆนะจ๊ะ ก็ใช้เป็นกันแดดได้เลยนะ และ BB ครีมอันนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ แล้วก็ทุกสภาพผิวเลย เนี่ยมันจะยืดๆแบบเนี้ยแบบเป็นเมือกหอยทากอะเป็นยืดๆนะคะ ส่วนส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะก็เหมือนกับในเซตในซีรีส์เดียวของเขานะคะ ก็คือจะมีเมือกหอยทากนะคะ ตัวนี้มี 5,500 มิลลิกรัมมีสารสกัดจากชาขาวนะคะ ที่ช่วยป้องกันริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์นะ นี่นะคะ เวลาทาอีกแนะนำว่าให้ตบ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 ลงไป จะทำให้ผิวเนียนกว่าการใช้วิธีการถูนะคะ นี่เลยนะคะ จะเห็นเลยว่าผิวแบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ดูเรียบเนียนขึ้นมากๆเลยนะ คือเนื้อ BB เนี่ยไม่ได้หนามากเลยนะคะ จากที่เห็นนะผิวก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็แบบจะให้ความฉ่ำนะคะ ตามสไตล์ของครีม BB เกาหลีนะคะ คือซองหนึ่ง39 บาทคืออีฟว่ามันใช้ได้หลายครั้งมากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาเราใช้เราก็ใช้แค่นิดเดียวเองอะ คือแบบไอ้ของซองๆพวกนี้ในเซเว่นนี่ว่ามันสะดวกดีนะ บางทีเราเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ปะไม่อยากที่จะพกรองพื้นหรืออะไรให้มันเสี่ยงต่อการเสียหายและแตกหักเราก็ใช้ไอ้พวกซองๆนี้แทนนะ หรือว่าแบบเฮ้ยฉุกเฉินต้องไปค้างบ้านเพื่อนแล้วแบบไม่ได้เครื่องสำอางมาทำยังไงคะก็เดินเข้าเซเว่นเลยนะ มันก็สะดวกดีนะคะ มีของหลายอย่างเลยนะตอนเนี้ยแล้วคือแบบของก็คุณภาพแบบใช้ได้เลยนะBB ครีมอันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อีว่า BB ครีมอันนี้มันดีที่ว่าเขาได้รับการพัฒนามาแล้วนะคะ คือมันจะไม่เทาอ่ะ มันจะ undertone เหลืองนะคะ ใช้แล้วผิวคนไทยแบบเราเนี่ยมันจะไม่หน้าไม่เทานะ แล้วก็มันจะไม่ได้วอกมากนะคะ ก็โอเคเลยนะ โอเคค่ะ ก็จะทั้ง 3 ตัวนะคะที่มาแนะนำกันในวันนี้นะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นมาสก์หน้าค่ะ ก็จะช่วยแบบว่า boost ผิวให้ดูสดใสขึ้น ดู firm กระชับขึ้นนะคะ อย่างเร่งด่วนนะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะบำรุงผิวด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ คือเขาจะคล้ายๆกันแหละ2ตัวนี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นมาสก์นะคะ ใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ส่วนนี้เซรั่มนะคะ สามารถทาได้เช้าเย็นเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้คือแบบนำเหนอมากๆ นี่นะคะ BB ครีมนะคะมันปกปิดโอเคเลยนะ แล้วก็มีกันแดดด้วยอะไรด้วยนะคะ ตัวนี้ ทั้ง 3 ตัวนี้ไม่แพงเลยค่ะ ซองละ 39 บาทเองนะคะ มีขายที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็ร้านขายยาเพียวที่อยู่ในห้างบิ๊กซีนะคะแล้วเวลาไปไหนมาไหนพกเป็นซองๆแบบนี้ก็สะดวกดีนะ แล้วก็อันนี้ก็แบบแต่งหน้าไปลงไปเรียนนะคะ เด็กๆ น้องๆ นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบซื้อใช้ได้คือมันถูกแล้วมันก็ดีด้วยนะ วันนี้มาอัปเดตไอเทมหอยทากน่ารักน่ารักกันประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของอีฟด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป follow กันได้ใน Facebook Instagram นะคะ จะมี beauty update อัปเดตเรื่องสวยๆงามๆอะไรเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไปกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ